นะครับ อันนี้ต้องคิดนิดนึงนะ
เรีย
อ่ะเราต้องมาดูนี่ก่อน Q ถ้าแล้ว T อ่ะแสดงว่าถ้าแล้วถ้าแล้วนะคะ ถ้าหลังเป็น T เนี่ย
ทีแน่นอน
คิดว่ามันจะตอบอะไร
ที ที
ตอบ T ใช่ไหม เพราะอะไร เพราะว่ามันมีกรณีเดียว T ถ้าแล้ว F มันถึงตอบ F ถูกไหมลูก
อ๋อ
แต่บังเอิญข้างหลังมันเป็น T มันไม่ได้อยู่ในกรณีนี้เลยถูกไหมคะ ยังไงก้อนเนี้ย T แน่นอน ถูกไหม ไอ้นี่เหมือนกันครับ เชื่อมด้วยอะไร หรือกับหรือ หรือกับหรือเนี่ย มีกรณีเดียวที่เป็นอะไร F หรือ F ได้ F ถูกไหมลูก แต่ถ้ามันเด้งมา T ตัวเดียวก้อนนี้ทั้งก้อนตอบอะไร
ที
T เห็นไหม อันนี้ต้องหัดสังเกตยากขึ้นนิดนึงนะ T ก็ต่อเมื่อ T ข้อนี้ตอบอะไรครับ
ที
T
ค่ะแล้วไอ้สัญลักษณ์วิเศษอะไรนั่นไม่ต้องอ่านเหรอคะ
เด็กกรุงเทพมันเรียน
เขาไม่ได้ให้มา เพราะนั้นหนูไม่ต้องไปหา
เรียนเด็ก
โอเคไหมมันต้องคิดนิดนึงนะ อ่าทำเองครับ
ไปใส่ก็ได้
ทำเองทำเองแล้วสองสามสี่ห้าให้เวลาคิด สองสามสี่ห้าให้เวลาคิด โอ้ยมันยากไหม
เกิน
เดี๋ยวสักแป๊บไป
ของขาวไม่เสียดาย
เร็วหามา
เลื่อนรายการไป
หรอกครับ
แล้ว
ทางนู้น
ฮะ
ของขาวไม่เสียดายหรอกครับ
สักแป๊บไปทางนู้น
ทำไมอ่ะ
เกลี้ยงเลย
ไปนั่งกับเปาไม่ไม่ไม่เลื่อน
โอ้ยไม่เอาหน้าเขาไม่ให้แกเรียกเขาใหม่
มึงเหลเก้าอี้ได้ไหม โต๊ะเลยไปนั่ง
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรนะ ข้อสองอ่าอ่าอ่าดูข้อสองข้อสอง not P กลายเป็นอะไร
เป็น F
F ถ้าแล้ว ถ้าแล้วเนี่ย มีกรณีเดียวที่เป็น F ก็คืออะไร หน้า T หลัง F แต่บังเอิญหน้ามันเป็นอะไรครับ
T แน่นอน
หน้า F
หน้าเป็น F
เป็น T แน่นอน
แสดงว่ามันมีโอกาสเป็น F ไหม
ไม่
ไม่มีถูกไหม เพราะมันเป็นต้องเป็น T ถ้าแล้ว F หน้า T ต้องหลัง F ถูกไหมครับ อย่างเนี้ยหน้าเป็น F ถ้าแล้วแล้วก้อนนี้ แสดงว่าข้อนี้ตอบอะไรครับ T
T
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเชื่อมใหญ่เนาะลูกเนาะ ตัวเชื่อมใหญ่เนาะ งงอยู่ไหม
ไม่งง
อ่าไม่งง ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำ
แต่อะไร
ค่อยๆคิด ค่อยๆคิดลูก ไม่เป็นไร ค่อยๆคิด
ครูหนูว่าหนูมีปัญหาเพราะหนูจำอันนี้ไม่รู้ความคล่อง
ผมว่าผมมีปัญหาว่ะ
อ่ะท่องซะท่องซะ
มันไม่คล่องอะครู
อ่ะท่องซะลุงบอกว่ามันต้องท่อง มันต้องท่องนิดนึง
โอ้ย
บทนี้ต้องท่องนะคะ
เช็ค
ร้องไห้
ตึงตึง
สรุปนี้ P เป็น F อ่ะ
ห้า
กูสรุป P เป็น F หรือ P เป็น T
T เป็น T แต่มันเป็น not ไง ใส่ not ก็ตรงกันข้ามไปเลยไงครับ
อ๋อครับครับ เข้าใจไหมกัน
ค่อยๆไปนะ ใครไม่ได้ก็บอกครูเดี๋ยวครูเดินไปดูให้พอได้ไหมลูก
P กับ T เป็น
ค่อยๆทำมาค่อยๆทำครับ
T P เป็น T เพราะว่าตรงนี้
บางทีเราอาจจะดูตัวเชื่อมใหญ่ไปเลยนะครับ
พอง
อาจจะดูเป็นตัวเชื่อมใหญ่ไปเลยก็ได้
พองเลือดเลย
ข้อสามนี่ตอบ F ใช่ไหมครับ
F P F นั่นตกลงมันคืออะไรอ๋อตอบ F ตอบ F
ตัวเราไป F ตัวหน้ามีก็ตอบ F คิดอะไรมาก
ไป
ตัวหลังเป็น F ตัวหน้าเป็น F
อันนี้คือกรณีที่เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกตัวนะครับ
ข้ออะไรเนี่ย
เราสามารถเดาได้นะลูก เราสามารถเดาได้นะ
อืมข้อสี่นี่หนักแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยข้อสามเป็นอะไร
อาจารย์หนัก ข้อสี่ตอบ T ครับ
มันจะ
ทำไปก่อนเดี๋ยวบอกให้ ลองทำก่อนลองทำก่อน เวลาคิดครับ
สี่ตอบ T ห้าตอบ T ครับ
ห้า F ไม่ใช่หรอ
ห้า T ดิ
เออจริงด้วยจริงด้วย
คิดก่อนคิดก่อน
หรือเปล่าไม่รู้นะ
มัน
รอครูบอกก่อน
ถ้าเกิดสมมติว่าเออ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไม่ต้องเป็น F สิฟอส
ฮะทำไมอ่ะ
ก็ดูดูเครื่องหมายดูเครื่องหมายที่ตรงข้างๆ P อ่ะมันเป็นอ่าหรือหรือป่ะใช่ไหม
อืม
แล้วมันแล้วอันนั้นอยู่ในวงเล็บอ่ะคือถ้าเกิดตรง
อันนี้มันเป็น T ใช่ไหม
ใช่
T หรือ
T หรือมันไม่มีแล้วอ่ะมันก็ต้องเป็น T
ไม่มีก็ต้องเป็น T ใช่ใช่
ขอโทษครับ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่อยๆคิดลูกค่อยๆคิด
ขายขาย
อ่าเสร็จแล้วนะเสร็จยังมาดูข้อสามครับอ่า P เป็น T ตรงนี้เป็น T ตรงนี้เป็น F ใช่ไหมครูดูตัวเชื่อมหลักเลยนะครับ
ไม่ใช่
และและใช่ไหมเราเป็น F ถูกไหมข้อนี้ครูตอบอะไร F ไปเลยนะครับเพราะว่าก้อนนี้มันและก้อนนี้และก้อนนี้ถูกไหมครับบังเอิญตัวนี้เป็น F ครู
โอ้โทษโทษโทษได้โทษได้
F เลยนะ อ่าดูตรงนี้ครับ
เห็นไหม ที
หรืออันนี้เป็น T ถูกไหมครับแสดงว่าทั้งก้อนเป็นอะไรลูกก้อนนี้เป็น T แน่นอนถูกไหมครับแต่แล้วมันตัวเชื่อมใหญ่คืออะไรครับถ้าแล้ว
ทีหมดเลย มาแล้ว
ถ้าแล้วเป็น T ตอบอะไรครับ
ที
T เพราะว่าถ้าถ้าแล้วเป็น F อาจจะเป็น F ก็ได้ถูกไหมแต่ตัวนี้มันไม่ใช่ข้างหลังเป็น T กับ T นะครับอ่าก้อนนี้เป็น T ถูกไหมครับตัวเชื่อมใหญ่เป็นหรือครูรู้เลยว่าก้อนนี้ครูตอบอะไรครับ
ที
T
ครูคะข้อสามหนูทำแบบนี้ได้ไหมคะ
ข้อสามทำยังไงลูก
หนูทำไอ้วงเล็บแรกอะค่ะที่จาก T P ไป Q อะค่ะ
อ่า
มันได้ F แล้วก็
มันไม่จำเป็นต้องได้ F
อ๋อเหรอคะ
อ่าฟังนะฟังนะ สมมติว่าหนูจะหาก้อนนี้ใช่ไหมหนูไม่รู้ว่า
อ๋อ
Q เป็นอะไร พอไม่รู้ว่า Q เป็นอะไรก้อนนี้ทั้งก้อนอาจจะเป็น T ก็ได้หรือเป็น
อ๋อใช่ค่ะหนูงงอยู่
F ก็ได้ เพราะว่าหนูไม่รู้ค่า Q
โอ้
อย่างน้อย
เอา ได้จริงไม่
ทันไหมครับ
ทำชีวิต
ไม่เลยนะไม่ไม่ไม่
เอา อะไรนะ
ต้องยืนหน้าเบื่อหลายที
ทำไม
อ่าเสร็จยัง
แม่ไม่ชอบ
เสร็จยังเสร็จยัง
แม่ไม่ชอบ
เออไม่กล้า
อ่า
เพื่อนกัน
แค่เขาตกใจเขา
เป็นคน
เออเขา
เพิ่ม
กัน
ขึ้นมาอีกครับ
เขาบอกแล้ว
ไม่กล้าทำไม่กล้ารับ
มาเสร็จยังรอคุยอ่ะ
ก็กลับมาชวนคุยกับครู
อะไรกูเสร็จแล้ว
เสร็จก่อน
รู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่อง มั้ง
อืม
กินข้าวอะไร
เช้าต้องกินข้าว
มามามาทีนี้นะครับ เมื่อกี้ครูบอกว่าให้อันย่อยแล้วหาประโยคยาวๆ อันใหญ่นะครับ อันนี้เราจะทำกลับนะครับ ก็คือให้อันใหญ่มาแล้วหาย่อยๆนะครับ อ่าดูข้อหน้าสิบห้าต่อเลยครับ ข้อที่สี่ใหญ่นะครับ ข้อที่สี่ใหญ่
ดูนี่ก็เลย
เขาบอกว่าอะไรจงหาค่าความจริงของประพจน์
ผู้ชายเลย
พี คิว อาร์ เอส จากประพจน์ที่กำหนดให้นะครับ ข้อสี่ใหญ่นะครับ อ่ะดูข้อหนึ่งย่อยก่อน เดี๋ยวครูถามก่อนใครยังท่องไม่คล่องครูให้เวลาท่องไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะทำไม่ได้ ใครท่องไม่คล่องรีบท่องมาก่อนครูให้เวลา ข้อนี้นะครับข้อถามว่า P Q R S เนี่ยมันเป็น T หรือมันเป็น F คือเขาให้อันใหญ่มานะครับแล้วให้หาอันย่อยๆทำกลับแล้วนะ ท่องไหมท่องนะใครท่องไม่คล่องให้ท่องก่อนนะเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็น T ครูถามก่อนตัวเชื่อมตัวสุดท้าย ตัวเชื่อมใหญ่คือตัวไหนครับและตัวนี้หรือว่าและตัวขวา และตัวซ้ายหรือและตัวขวา
เนี่ยบอกแล้วโดดมันชอบโดด
ใช่
ตัวเชื่อมตัวใหญ่
อ่าขวาเอ้ย T
ตัวใหญ่สุด
P
ใช่
ตัวนี้ใช่ไหมอ่าดูนะตัวนี้คือตัวเชื่อมตัวใหญ่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำย้อนกลับนะครับคือเราทำตั้งแต่ต้นเนี่ยเราทำในวงเล็บทำในนี้ทำในนี้เชื่อมถูกไหมครับเราค่อยมาเชื่อมกับก้อนนี้ถูกไหมอ่าแต่ว่าเขาให้คำตอบเป็น T นะครับครูจะเขียนคำตอบตรงนี้ให้ตรงกับตัวเชื่อมตัวนี้ เราจะทำย้อนกลับนะครับ อันนี้ค่อยๆทำนะลูกอ่ะไม้ดูด้วยนะนี่ทำย้อนกลับนะ จากนั้นครูจะแตกครับ
เยี่ยมมาก
ตัวนี้จะตรงกับ P ตัวนี้จะตรงกับตัวเชื่อมตัวนี้นะครับ อ่ะและ
เป็น F
แล้วคำตอบเป็น T ข้างหน้าต้องเป็นอะไรครับ
T
T และ T
T
แป๊บนึงนะ สามศูนย์แปด ใช่ใช่ ใช่ อ่ะเป็นอะไรนะลูก T และ T ถูกไหมครับ ทันไหมแสดงว่าครูได้ละ ก้อนนี้ครูได้ค่า T ละครูเขียนเล็กๆไว้ก่อน ทันไหมแต่ T ตัวนี้มันมาจากของก้อนนี้นะครับมาดูได้นะ T ตัวนี้คือของก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ
ครับต่อ
อ๋อ
อ่าครูก็แตกเพิ่ม ตัวนี้คือของก้อนนี้นะ เนี่ยตัวเนี้ยคือของก้อนนี้ตัวนี้คือของก้อนนี้นะครับ
จบ จบจบจบ
ฝรั่งมีแน่นอน
อ่าแตกมาเป็นอะไรครับและ ก็ T และ T ทันไหม
จบ
ทันเปล่าทันเปล่า ทันเปล่า
เอาของมันมันไปขอโทษได้ไงวะ
อ่าตัวนี้คือของ
ไม่มีเรียนเลย
ตัวนี้นะลูก ทันไหมเฟิร์น แตกเป็นกี่ตัว สองตัวนี้ก็แตกเป็นสองตัวถูกไหมครับ
อ๋อ
อ่า P เนี่ยครูได้มาแล้วครูใส่ไปนะ P เนี่ยคือตัวนี้ถูกไหมลูก
โอ้โห
ครูใส่ไปแล้วนะ
อ๋อ
อ่าเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่ออ่าฟังนะ
ที ทีครับ
อ่า T และ T ก็ต่อเมื่ออะไรเราได้ T
ที ที
R T
อาร์เป็นเอฟ
แสดงว่าตัวเนี้ยคือ not R R ตัวเดียวเป็นอะไรครับ
เอฟ
F ค่อยๆไล่นะ จะไล่แบบนี้นะครับ
ไปไป
อ่ามาก้อนนี้ครับ R เนี่ยเพิ่งหามาใส่ไปก่อน นะครับรู้อะไรใส่ไปนะครับ
คิว เป็น เอฟ
อ่า เชื่อมด้วยถ้าแล้ว
เอ้ยคิว เป็น ที
อะไรถ้าแล้ว F แล้วได้ T
คิว เป็น เอฟ
เอ้ย F
F อ่ารู้รู้ละอันนี้คือค่า Q
อ๋อ
ทันไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าอะไร
ไม่
P เท่ากับ P นะครับ แล้วก็ Q กับ R
โอ้โวยมาเซิน
ได้เป็น F ก็ตอบ
โอ้โวย
โอเคไหม
ที่มัน
ค่อยๆทำนะครับ อันนี้มันแบบว่าอันใหญ่ไปอันย่อยนะลูก
ครับ
เดี๋ยวเราเรียนสัจจนิรันดร์มันทั้งไปแล้วก็กลับ นะ
นิรันดร์จบชีวิตนิรันดร์เลยครับ
อ่าค่อยๆทำนะครูให้เวลาทำนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ถ้าใครที่ไม่พอหนูจะเขียนโจทย์ไว้กระดาษด้านซ้ายก็ได้ที่ที่กว้างๆแล้วหนูก็ค่อยๆเขียนไป